มาดูกันที่อีกหนึ่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของกระทรวงกลาโหมนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นออกมายืนยันนะครับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารนะครับรวมไปถึงตำแหน่งของปลัดกระทรวงกลาโหมด้วยครับ พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสั่งย้ายหรือแต่งตั้งปลัดกระทรวงกลาโหม รวมทั้งการรักษาการแทนปลัดกระทรวงกลาโหมของพลเอกวิทวัฒน์รัชตนันท์ที่มีอำนาจการตัดสินใจเสมือนทำหน้าที่ปลัดกระทรวงกลาโหมทุกประการ ส่วนกรณีที่คำสั่งดังกล่าวจะส่งผลทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นในกองทัพหรือไม่นั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่ารอยร้าวนั้นได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของการแต่งตั้งทหารทั้งหมด
ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาทุกอย่างเดินไปตามกฎเกณฑ์กติกาวันเวลาที่ตั้งไว้ทุกอย่างนะครับ นะฮะ ผมก็เกษียณไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักใครนะคนผู้ที่ก็ทำไป นะก็มาเข้าปรึกษาบ้างนั่นก็ว่าไปตามกติกาสุดท้ายต้องผ่านตามขั้นตอนต่างๆ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้เลิกพูดเกี่ยวกับการโยกย้ายในครั้งนี้จะส่งผลให้เกิดการปฏิวัติซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะทุกอย่างนั้นเป็นไปตามหลักการทั้งหมด